สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอัปเดตหน้างานหน่อยนะครับ นี่ก็ก่อเสร็จแล้วนะครับ ใกล้เสร็จแล้วเหลือประมาณแผงหนึ่งครับ เหลือแผงโชว์ด้านหน้าแผงหนึ่งนะครับ แล้วก็เสาโชว์นะครับ เหลือนิดหน่อยนะครับ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก่อ ตอนนี้ก็เริ่มจับเสียมนะครับ ใกล้จะฉาบแล้วนะ หลังนี้เริ่มทำตั้งแต่เดือนมีนานะครับ ประมาณ ยี่สิบสอง ประมาณ ยี่สิบสอง มีนาก็ สอง เดือนกว่านะครับ ประมาณ สอง เดือนกับอีก หกเจ็ด วัน ก็ก่อเสร็จก็ถือว่างานโอเคนะครับ ไม่ช้าไม่เร็วนะครับ ก็คือทำงานทุกวันนะครับ แล้วใช้อิฐแดงด้วยนะครับ ใช้อิฐแดงก็จะช้าหน่อยนะนะครับ ได้มาตรฐานนะครับ เราใช้อิฐแดงก่อ อ่า พาชมหน้างานนะครับ บ้านเดี่ยวนะครับ ชั้นเดียว หกสิบห้า ตารางวานะครับ เนี่ย สามนอน สองน้ำนะครับ หนึ่งห้องรับแขก หนึ่งครัวนะครับ ครัวใหญ่เลยนะครับ หลังนี้ก็มีเจ้าของแล้วนะครับ มีลูกค้าจองแล้ว เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะครับ จะขึ้นสองหลังนะครับ ขึ้นตรงนี้อีกสองหลังนะครับ อาทิตย์หน้า ก็หลังริมนะครับ หลังริมสุดมีลูกค้าจองแล้วนะครับ เหลือหลังกลางนะครับ เหลือหลังกลางหลังเดียวนะครับ ตอนนี้ก็มีคุยกับลูกค้าอยู่สองสามเจ้านะครับ สองสามคนนะ ครับ ว่าจะจองหรือว่ายังไงดีนะครับ หลังนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว ตอนแรกจะเร่งหลังนี้เป็นหลังตัวอย่างนะครับ ก็มีลูกค้าจองแล้ว ครับ เนี่ยครับ ก่อก็เหลือแผงหน้านะครับ แผงโชว์นะ เหลือแผงนี้แผงเดียวก่อข้างในก็ก่อหมดแล้วนะครับ แล้วก็ก่อเสาโชว์นะครับ ก่อเสาให้ใหญ่หน่อย แล้วก็แผงหน้าบ้านก็ก่อข้างบนนะครับ นี่ก็เป็นบานกระจกนะครับ แล้วก็ฉาบ ตอนนี้กำลังจับเสียมอยู่นะ จับเสียมเสร็จก็ฉาบนะครับ